คำเตือน สูตรหวยที่นำมาแบ่งปัน เป็นเพียงแนวทางและสถิติในการหาเลข สลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ ก่อนไปรับชมแนวทางนะครับ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป และอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดสูตรใหม่ๆ เลขเด็ดก่อนใคร ขอบคุณครับ สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆสวัสดีครับทุกคนทุกท่านที่ติดตามช่องสูตรหวย789คลิปนี้ก็อยู่ที่เลขดับนะครับเป็นดับบนทุกหลักกับดับล่างทุกหลักนะครับ หลักละ1สูตรนะครับ ดับบนทุกหลักนะครับตัวนี้เป็นสูตรเก่านะครับต่อเนื่องจากงวดก่อน ก็เข้ามาด้วยกันประมาณ30งวดนะครับสูตรนี้ สูตรที่ใช้นะครับหลักร้อยบวกหน่วยบนบวกหน่วยล่างบวกหน่วยล่างบวก1 4หลักบวกกันนะครับตามด้วยเลขคงที่อีก1ตัวก็จะได้เป็น1เลข มาดูตัวอย่างกันนะครับหาวันที่1กรกฎาคมนะครับจากสูตรนี้ ก็ใช้ผลวันที่16มิถุนายนเป็นตัวตั้ง3บวก2บวก6บวก6 3บวก2นะครับได้5 5บวก6ได้11 11บวก6ได้17ก็ใช้เลข7นะครับไปบวกกับเลขคงที่ต่อ7บวกกับ1คงที่ ได้8เลขดับก็จะเป็นเลข8นะครับ ไปดูผลกันครับวันที่1กรกฎาคมรางวัลที่1ออก9 4 9 2 4 6เลขท้าย2ตัว9 1ดับบนทุกหลักนะครับก็คือ3หลักนี้นะครับหลักร้อย10บนแล้วก็หน่วยบน ให้เลข8นะครับหลักร้อยเป็นเลข2ไม่มา10บนเป็นเลข4ก็ไม่มานะครับหน่วยบนเป็นเลข6ก็ไม่มาถูกต้องนะครับ ตัวอย่างงวดต่อไป วันที่16กรกฎาคมนะครับจะหาของงวดนี้ ใช้ผลวันที่1กรกฎาคมเป็นตัวตั้ง รางวัลที่1ออก9 4 9 2 4 6เลขท้าย2ตัว9 1 2บวก6บวก1บวก1หลักร้อยนะครับบวก หน่วยบนบวกหน่วยล่างบวกหน่วยล่าง2บวก6ได้8บวก1ได้9บวก1ได้10พอใช้เลข0นะครับไปบวกเลขคงที่ต่อ0บวกกับ1คงที่ได้1เลขดับก็จะเป็นเลข1นะครับงวดที่ผ่านมา ไปดูผลกันนะครับ รางวัลที่1ออก2 4 5 3 2 4เลขท้าย2ตัว2 6 3 2 4นะครับ ให้เลข1นะครับ หลักร้อยเป็นเลข3ไม่มาถูกต้องนะครับ10บนเป็นเลข2ก็ไม่มา หน่วยบนเป็นเลข4ก็ไม่มา สูตรนี้นะครับมาหางวดที่จะถึงนี้กัน1สิงหาคมนะครับใช้วันที่16กรกฎาคมเป็นตัวตั้ง รางวัลที่1นะครับ2 4 5 3 2 4เลขท้าย2ตัว2 6 3บวก4บวก6บวก6 3บวก4ได้7 7บวก6 13นะครับ13บวก6ได้19ใช้ได้9ต่อนะครับบวกเลขคงที่ สูตรนี้ก็คือบวก1 9บวก1คงที่ได้10เลขดับก็จะเป็น ตัวนี้นะครับ สรุปนะครับดับบนทุกหลัก เลข0นะครับงวดประจำวันที่1สิงหาคม2568 อีกหนึ่งสูตรก็คือดับล่างทุกหลักนะครับ ตรงนี้จะเป็นสูตรใหม่นะครับงวดก่อนนี้ให้ไว้หลุดไปนะครับ สูตรที่นำมาแบ่งปันนะครับ สูตรนี้เข้าต่อเนื่องมาแล้วด้วยกัน 20 งวด ก็มาจากสถิติย้อนหลังนะครับ สูตรก็คือ 10 บนบวก 10 บน บวกหน่วยบน บวกหน่วยบน บวก 1 ใช้ 4 หลักเหมือนกันนะครับ ตามตัวเลขคงที่ 1 ตัวก็จะได้เป็น 1 เลข มาดูตัวอย่างกันนะครับ หาวันที่ 1 กรกฎาคมนะครับ ใช้ผลวันที่ 16 มิถุนายนเป็นตัวตั้ง 9 บวก 9 บวก 2 บวก 2 10 บนนะครับ 2 ครั้งแล้วก็หน่วยบนอีก 2 ครั้ง 9 บวก 9 ได้ 18 19 20 21 22 22 นะครับ ใช้เลข 2 ต่อ เลข 2 บวกเลขคงที่ ในสูตรนี้คือ 1 นะครับ เลขคงที่ 2 บวก 1 คงที่ได้ 3 ไปดูผลกันนะครับ 1 กรกฎาคม รางวัลที่ 1 ออก 9 4 9 2 4 6 เลขท้าย 2 ตัว 9 1 ล่างทุกหลักนะครับ 10 ล่างออกเลข 9 นะครับ หน่วยล่างออกเลข 1 ให้เลข 3 ไม่มานะครับ ทั้ง 2 หลักถูกต้องนะครับ มาดูตัวอย่างต่อไปเลยนะครับ 16 กรกฎาคม 2568 ใช้วันที่ 1 กรกฎาคมนะครับ 2568 เป็นตัวตั้ง รางวัลที่ 1 ออก 9 4 9 2 4 6 เลขท้าย 2 ตัว 9 4 บวก 4 บวก 6 บวก 4 บวก 4 ได้ 8 นะครับ 6 บวก 6 ได้ 12 12 บวก 8 20 ก็ใช้เลข 0 นะครับ บวกเลขคงที่ต่อ 0 บวกกับ 1 คงที่ได้ 1 เลขดับก็จะเป็นเลข 1 นะครับ ไปดูผลกันนะครับ 16 กรกฎาคม รางวัลที่ 1 นะครับ 2 4 5 3 2 4 เลขท้าย 2 ตัว 2 6 10 ล่างนะครับ ออกเลข 2 นะครับ หน่วยล่างออกเลข 6 ให้เลข 1 ไม่มานะครับ ถูกต้องนะครับ เลขดับ ต้องไม่มานะครับ ตัดทิ้งนะ ตัวนี้ก็เป็นสถิตินะครับที่ผ่านมานะครับของ สูตรที่2นะครับหรือ สูตรดับ หลักล่างนั่นเองนะครับดับล่าง20 งวดนะครับ ต่อไปของจริงแล้วนะครับ1สิงหาคมนะครับจากสูตรนี้ใช้วันที่16กรกฎาคมเป็นตัวตั้ง วันที่1นะครับ2 4 5 3 2 4เลขท้าย2ตัว2 6 2บวก2บวก4บวก4 2บวก2ได้4นะครับ4บวก4ได้8 8บวก4ได้12ก็ใช้เลข2นะครับไปบวกกับเลขคงที่2บวกกับ1คงที่ ได้3สรุปนะครับดับล่างทุกหลัก วันที่1สิงหาคมนะครับ2568ก็จะเป็นเลข3นะครับ ทุกสูตรนะครับก็เป็นสูตรจากการคำนวณมีถูกมีผิดนะครับมีเข้ามีหลุด ใครชอบสูตรจากการคำนวณติดตามช่องเราไว้ได้นะครับ อยากได้สูตรไหนก็คอมเมนต์กันไว้นะครับ ก็ไป3คลิปแล้วนะครับสำหรับเลขดับนะครับก็หยุดไว้แค่นี้ก่อนนะครับเลขดับ ต่อไปก็จะเป็นเลขเด็ดนะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ